ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เป็นขนมจากประเทศจีนนะคะ แต่ว่าเฮาสิเอาอันหนูสิเอามาให้พ่อกับแม่แล้วก็กับลุงกับป้าซิมเด้อค่ะ เอาพ่อเปิดเบิ่งอันนี้เขาเอิ้นว่าอันเต้าหู้เหม็นเด้อค่ะ ทุกคน เดี๋ยวอันนี้จะให้พ่อซิมนะคะ เดี๋ยว ทุกคนที่แบบว่าเฮาอยู่นำกันหลายๆคนนี่บ่ใส่แมสนี่หมู่เฮาบ่ได้ไปไสเด้อค่ะ ทุกคน อย่าว่าหมู่เฮาเป็นโรคโควิดเด้อค่ะ เพราะว่าหมู่เฮาอยู่นำบ้านนอกเนาะค่ะ
บ่ได้ใส่แมสกันขาด 20,000 เนี่ย อย่าไปลง
เปิดหมดบ่นี่ ปาดหมดบ่นี่
เออ ปาดลวงมาเลยคือ
เฮาอยู่บ้านนอก
เออ อยู่บ้านนอกสิเห็นป่ากล้วยบ่วาง
แม่นนั่นเห็นบ่หน้าป่ากล้วยนี่เด้อค่ะ ป่ากล้วยอยู่บ้านนอก เลยบ่ได้ไปไส เมี่ยงก็บ่ได้เข้า
นี่เด้อ
อ้าว
ที่ว่า
ผู้ใดสิกินก่อนหมู่
เอ้า มันก็เป็นกินคือปลานั่นวะ เอ้ย มันแม่นนั่น นั่น
เออ แซ่บบ่ค่ะ
โอ้ มันเป็นคือจังอันนั้นทอด
อันหยัง
ทอด
เออ มากินมั่งเลยพี่นะ
อร่อยไหมคะ
เออ
อ๋อ ทุกคน
นี่คือปลา
ลอง
ปลาราดพริกเนี่ย
เออ
ปลาราดพริก
มาอีกค่ะ
เป็นเต้าหู้
เนาะ
แซ่บบ่
มันเป็นนุ่มๆเนาะ
มันนุ่ม
มันคือเป็นกินจังสิเนาะ
เป็นขนมแล้วเป็นยังไง
มันบ่แซ่บดอกฟ้าเปียง
มันเป็นยังก่อน
มันพาเฮาเรียกมือเลยจ้ะ
แม่แซ่บปะ
เต้าหู้คือเต้าหู้เนี่ย
อร่อยมากเนี่ย อันนี้คนเจ๊กของแท้
ลักษณะเต้าหู้
แซ่บดี อร่อย มันเผ็ดพอดี
เต้าหู้ราดพริกคือปลาราดพริกบ้านเฮานี่
อ๋อ แซ่บอยู่
มันเป็นเต้าหู้
โอ้ย ฟางมันหมักแน่ จูจูมาเบิ่งนี่ เอามาเบิ่งขนมอันนี้แล้วเร็ว
อันนี้เป็นข้อเป็ด
อันนี้เต้าหู้เหม็น มันก็เฮ็ดแหงนอุบาท
อันนี้น่าจะแม่นข้อเป็ดนะคะ หรือว่าถ้าแบบว่าเว้าผิด ถ้าทุกคนรู้ก็แบบคอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้เด้อค่ะ
บ่เอิ้นข้อเป็ดก็เอิ้นข้อห่านก็เอาได้ดอก
เฮ้อ คือน้อยแท้ เย้ย มันยัง
เป็นฮอทดอก
เอ้า บ่แม่นเตะ มันคือกินอาหารหมาแท้วะ
เว้ย มันเป็นฮอทดอกราดพริกคือกัน
ทุกของอันนี้เพิ่นสิว่ามันไปขาดมันเกิดไปเขาสิเอา เกิดแล้วเหลือซ้ำนี่ล่ะ
แม่ ซี่แม่ป้าเป้ ซี่แม่ป้าเป้ นี่นี่
อีหยังนี่
มันแบบข้อเป็ด อันนี้มันเป็น
วันนี้แม่มันยังนี่
มันฮอทดอก
ฮอทดอกพะนะ
ฮอทดอกราดพริก
แซ่บปะ
โอ้ย เผ็ด
มันเผ็ด มันปากกินเผ็ดบ่